แม้ว่าวันนี้จะมีการประชุมรัฐสภานะคะ แต่ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังมีตามปกตินะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยมีการหารือหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นเรื่องใกล้ตัวประชาชนอย่างเราๆ ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้านะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีการนำมาพูดคุยกันด้วยนะคะ ที่บางจุดเนี่ยเริ่มมีค่าเกินมาตรฐาน โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนอกจากนี้ที่ประชุมก็จะพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างกฎหมายอีกหลายฉบับค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษ หมายเลข เจ็ด กรุงเทพมหานครบ้านฉางของกระทรวงคมนาคม ร่างพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และร่างกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการเป็นกองบังคับการ หรือส่วนราชการอย่างอื่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองฉบับ และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับความผิดฐานทำให้แท้งลูก ขณะที่กระทรวงพาณิชย์จะรายงานการเดินหน้าความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ อาเซบ หลังจากมีการลงนามในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ผ่านมาเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ในการขอความเห็นชอบต่อรัฐสภาก่อนร่วมลงสัตยาบันกับสมาชิกทั้ง สิบห้า ประเทศค่ะ ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมนะคะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ไปเยี่ยมชมนิทรรศการ การนำเสนอผลงาน ดิจิทัลสตาร์ทอัพยกระดับบริการดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นบริการดิจิทัลที่พัฒนาขึ้นเพื่อรับรองภาคธุรกิจ และพัฒนาคุณภาพของชีวิตประชาชนด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ในยุคชีวิตวิถีใหม่นี่นะคะ ก็เป็นการนำเสนอนิทรรศการตัวอย่างที่สตาร์ทอัพนำมาเสนอเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าวู่วามค่ะ เขาเขียนแบบนี้นะชื่อนะชื่อแบบแพลตฟอร์มวู่วามนะคะ
ชื่อเก๋มากนะฮะ ครับ
เป็นบริการถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ในงานสัมมนาหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆ ทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มได้ทุกสถานที่จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ อันนี้นายกรัฐมนตรีชื่นชมสตาร์ทอัพไทยเลยนะคะ ที่ใช้ประโยชน์จากระบบ ห้าจี มาเสริมการทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็เลยฝากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยหันมาร่วมสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย เชิญชวนคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมาทำงานเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลค่ะ